นี่ครับเบิ่งไกลๆได้บางคนก็ว่าคือว่าเฮ็ดให้เบิ่งไกลๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้พ่อสิผัด กะเพราใส่แอปเปิลสู่กิน
โอ้เมนูแปลกใหม่
กะเพราใส่
เมนูนี้ขายดีอยู่ที่
อยู่ไส
โอซาก้า
โอซาก้า
โอซาก้าประเทศเกาหลี
ประเทศเกาหลีบ่
โอซาก้าญี่ปุ่นไม่รู้ว่าเกาหลีเลย
เออญี่ปุ่น
อยู่ญี่ปุ่น
หมาน้อยเฮาจนบ่ คนหากบ มึง อะไรกินได้บ่ ได้อยู่แล้วเฮามันสุดยอด
พริกใส่หลาย
พริกใส่ได้หลายแต่พริกบ่ค่อยเผ็ด
คือว่าเผ็ดดอก
หอมกระเทียม
บ่ค่อยเผ็ดแต่แซ่บดอก
บุ้ย
ขั่วกัน
หอมเนาะหอมบ่
ขั่วพริกกระเทียม
ลูกมักกระเทียมได้หลาย
เคล็ดลับก็คือคั่วเวลาผัดกะเพราอิหยังก็แล้วแต่นี่ พริกกระเทียมต้องคั่วใส่น้ำมันซะก่อนเพื่อหยังเพื่อให้มันหอม ใส่กุ้งลงไปเลยกุ้งตัวใหญ่ๆผ่าหลังออกเรียบร้อย
โอ้น่าเบิ่ง สมัครความแซ่บเมืองนะ
เห็นว่ากุ้งตัวบักใหญ่เลย กุ้งอย่าผัดนาน เอาแค่พอสุก เนื้อมันจะได้หวาน
ตัวใหญ่ค่ะตาแซ่บ หยอดน้ำจักหน่อย
เดี๋ยวน้ำจักหน่อยให้มีคลุกคลิก
คลุกคลิก
เพื่อเครื่องปรุงมันจะได้เข้ากัน
ว่ามันอยากกินตัวหลายอยู่
อยากกินกุ้งสด
ใส่ชูรสลงไป
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
แต่ว่าร้านบ่อยอะ สมัครความแซ่บ
ตบใส่พร้อม
จังแซ่บ
ปลาใส่
บุ้ย
ว่าสิใส่ปลาแดกอยู่หาพ่อ
งวดตะกี้พ่อพ่อ
แล้วบอกว่าเป็นหยังที่ใส่แต่ปลาแดก จบกันเลยว่าซั่นเพิ่นว่า บ่จบดอก จบจังได๋ ไฮไลท์อยู่นี่เด้อลูก
โอ้
ใส่แอปเปิลเลยครับ
อย่าบอกได้ว่าใส่แอปเปิล
นี่ใส่แอปเปิลเลยนี่พี่น้อง
นี่แต่แอปเปิลแดง
ปื๊ด สิเป็นรสชาติจั่งใดเนาะ
ชึบ
ก็สิออกเปรี้ยวๆนะ
มันจะออกหวาน
หวาน
ใส่พริกหยวกเข้าไป
พริกหยวกมันบ่เผ็ด
ๆนี่แหละเนี่ยมันแซ่บพริกหยวก
ชู่เลย แล้วก็ใส่หอมใหญ่ไปอีก
แซ่บหอมใหญ่ก็มัก
ชึบนี่
เลียนแบบแม่จอยเห็นบ่ บุ้ย
เห็นบ่นี่ รอให้รสชาติเข้ากันก่อน ขึ้นฉ่ายนี่ใส่ที่หลัง
วันนี้เรามีขึ้นฉ่าย
ชุบไปเลย
ว่าสิบ่กินข้าวแลงแล้วก็อดบ่ได้
ตั้งชื่อเมนูนี่ให้เนี่ย
ตั้งชื่อเมนูนี่ให้แน่เด้อจ้า
ใส่ซอสผัด ตราเพื่อนใช้
คนอื่นใส่บ่ได้ต้องหมู่ใส่
จากเข้มแน่น
เราใช้ไม่ได้ เอาไปให้เพื่อนใช้
แซ่บ
สูตรกินนี่ถึงกริบเลย
ยี่ห้อนี้เพิ่นสุดยอดอยู่แล้ว
เป็นได้ลูกหน้าตาสีสัน
ตาแซ่บเลยพ่อ
กุ้งไม่ได้ตัวใหญ่ๆนะครับ
โอ้
นี่โตใหญ่
ยกุ้งอีหยังนี่ ไปกลางดางมาใส่นี่
ไปได้ยุบนั่น มันเป็นน้ำก่อนอยู่ ไปหาปลาขอนเลยไปได้กุ้ง
โอ้โห
เอาได้อีกแล้วลืมเลยล่ะว่าจะใส่ซ้อนกลาง
บ่เป็นหยังพ่อมันค่ำแล้ว
โอ้ลืมอีกแล้วขอโทษนะขออภัยหลายเด้อ
มันค่ำบ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยัง
กุ้งเต้นตอนอายุที่
เออ บ่เป็นหยังเฮากินแต่เฮือนเฮาบ่เป็นหยัง
เอาสิ
เอาไม่หรอ
เพื่อเพิ่มสีสันเข้าไปหน่อย
พริกเผาตาแซ่บ
อันนี้พริกเผาของญี่ปุ่นเด้อ
โอ้
มันจะมีรสชาติความนัวนี่เลย สีสันนี่ครับพริกเผาญี่ปุ่น
ถ้าของประเทศจีนจะเผ็ดนิดนึง นิดนึง
อย่าผัดนาน เดี๋ยวกุ้งมันจะไม่หวาน
ตาแซ่บ
อาจารย์มาลูก
โอเคพ่อไป
เดี๋ยววันเทซีนได้ป่ะ
หอม
จะได้กินบ่ครับ จะกินบ่
หอมน้องหลาหอมบ่
มันเป็น
โอ้
ควันเขามาก
ยว่าสิบ่กินข้าวแลงอดบ่ได้
เดี๋ยวพี่น้องเขาเจ้าเบิ่งน้ำ จืบ
นี่หลายหลาย
นี่เขาเรียกว่ากุ้งแช่บ๊วยตัวใหญ่ นี่ครับเบิ่งไกลๆได้บางคนก็ว่าคือว่าเฮ็ดเบิ่งไกลๆเนี่ย ไปเบิ่งเลยนะพี่น้อง
หอม
อยากเมนูหยังบอกพ่อเดี๋ยวพ่อจะทำให้ลูก
โอเคพ่อเยี่ยม
เรียบร้อยแล้วครับ
เยี่ยม
เมนูนี้ก็ตั้งชื่อเองได้พี่น้อง
แม่นจ้าตั้งชื่อให้แน่เด้อ เอาห้องดาไปกิน
เอา ซิมเบิ่ง
เอาซิมก่อนให้พ่อซิมก่อนก็ได้ พ่อกินเลย ให้คนอายุหลายกินก่อน น้ำลายแตก
ลูกอันนี้พ่อเนี่ย
ใจเย็นพ่อใจเย็น
สุดยอด
ใจเย็นพ่อ
เดี๋ยวลูกไปซื้อยากินบัน
โอเคจ้าบ๊ายบาย